สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าชาว YouTube นะคะ และชาว Facebook ค่ะ วันนี้ร้านสมพงษ์การเกษตรนะคะ มีรถไถคูโบต้า L4508 Direct Injection นะคะ หรือว่าเป็นตัว DI นั่นเองนะคะ เป็นรุ่นพิเศษนะคะ ตัวนี้ประหยัดน้ำมันนะคะ 45 แรง มาพร้อมอุปกรณ์นะคะ ใบมีดดันดีน่าค่ะ แล้วก็เป็น ผาน 6 นะคะ ยี่ห้อ CMT นะคะ ตัวนี้นี่ค่ะ สภาพสวยนะคะ ยางดีทั้ง 4 เส้น ยางหน้ายางหลังสภาพสวยมากนะคะสำหรับใครที่หาราคาเบาๆอยู่นะคะ ตัวนี้น่าใช้เลยนะคะสำหรับรุ่น คูโบต้า L4508 DI นะคะ มาดูสภาพเครื่องยนต์กันเลยค่ะ สภาพตัวเครื่องยนต์นะคะ ตัวนี้เป็นสีเดิมจากโรงงานนะคะ ไม่มีรอยแกะรอยรื้อนะคะ รอยรั่วซึมไม่มีนะคะ ตัวนี้สำหรับคูโบต้า L4508 DI ชั่วโมงการใช้งานนะคะ ตัวนี้อยู่ที่ 1,810 ชั่วโมงเท่านั้นนะคะ สภาพสีสันตัวรถสวยมากค่ะ นี่ค่ะ สวยๆเดิมๆนะคะ ลูกค้าสภาพดีมากๆสำหรับ L4508 DI นะคะ อย่างที่แจ้งไปตัวนี้นะคะ สภาพพร้อมใช้งานเลย ยางสวยมากเป็นยางคู่ตัวนะคะ ยางหน้ายางหลังนี่ค่ะ สวยๆหล่อๆกันเลยนะคะ ตัวนี้ มาดูด้านหลังของรถนะคะ ด้านหลังของรถทางร้าน เก็บสีมาให้แล้วเป็นที่เรียบร้อยนะคะ ลูกค้าเอาไปพร้อมใช้งานกันเลยนะคะ ตัวนี้นี่ค่ะ PTO พร้อมใช้เลยนะคะ มาพร้อมผาน 6 CMT นะคะ ตัวนี้นี่ค่ะ สภาพสวยเลยนะคะสำหรับ L4508 DI ตัวนี้นะคะ ใครหาอยู่นะคะ รุ่นนี้ก็ลูกค้าถามกันมาเยอะมากๆนะคะ นี่ค่ะ สามารถตัดสินใจซื้อกลางอากาศได้เลยนะคะ ตัวนี้สภาพดีมากๆนะคะ ราคานะคะตัวนี้ อยู่ที่ 318,000 บาทนะคะ 318,000 บาท จะส่งให้ฟรีถึงที่นะคะ มีค่าแนะนำให้ด้วย 5,000 บาทนะคะ ใครที่แนะนำญาติหรือคนรู้จักให้มาซื้อรถจากทางร้านนะคะ ก็ฝากแนะนำกันด้วยนะคะ ตัวนี้ อยู่ไกลก็ซื้อรถได้นะคะ โอนจองเพียง 10,000 บาทเท่านั้นค่ะ จะส่งให้ฟรีถึงที่เลยนะคะ ท่านใดสนใจก็โทรสอบถามได้เลย 0819136451 ค่ะ เดี๋ยวเรามาฟังเสียงเครื่องกันเลยนะคะ พร้อมดูระบบไฮดรอลิกของ คูโบต้า L4508 DI กันเลยค่ะ ไอโฟนออกออก